สวัสดีครับ ผมอ่านนะครับรับบทเป็นโปเต้ครับ
ผมมาชีครับรับบทเป็นพยศครับ จากเรื่อง
โอลี่แกง
แค่ <laughs> โอลี่แกง
โอลี่บูแค่ที่แกงครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานใน
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับผมที่ได้มาร่วมงานครับผมก็ขอให้กำลังใจนะครับผมผู้เข้าชิงทุกคนนะครับผมสู้ๆนะครับ
กำลังจะมี final EP ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เรียกว่า
อย่างแรก ต้องเตรียมใจ เพราะว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เจอแบบพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักทุกคนครับผมเพราะว่าพวกผมเนี่ยก็จะรอดู
อ่า
reaction ของพวกเขาเนาะเวลาแบบ เจอซีนต่างๆนานาเนี่ยก็ รอดูเขาเลยครับ ไม่ได้รอดูซีรีส์เลย ใช่
รอดู reaction ของคนดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
มีเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมในโชว์
แน่นอนครับผมว่าเรามี Exclusive
Exclusive นะครับผม
Show นะครับผม ใช่
ไม่เขาก็ผมได้แหละลิ้นพันจริงๆ
นะตื่นเต้นตื่นเต้น
เหมือนกันเราก็ลิ้นพันหลายรอบแล้ว
ก็ถ้ามีพลังวิเศษอะไรอย่างเงี้ยขอพรอะไรให้ตัวเองหรือให้ใครก็ได้หนึ่งข้ออยาก
ผมเนี่ยนะ อยากมีพลังงานอะไรล่ะ อยากมีพลังของ ไอรอนแมน
อ่า
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาฉลาดมาก ผมว่าเขาเนี่ยสามารถประดิษฐ์ได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ผมก็จะเอา
อ่า แล้วเขารวยด้วย
รวยด้วย ผมก็จะเอาความรู้เนี้ยไปแบบว่าช่วยคนที่ยากลำบาก แบบว่าสร้างอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่แบบเป็นโรคที่รักษาไม่ได้เนี่ย ผมว่าโทนี่สตาร์กรักษาได้แน่นอน
อ่า
ผมก็จะเอาจุดนี้แหละไปรักษาคน
อืม ถ้าเขามา way นี้แล้วเนี่ยผมก็อยากเป็น อยากมีพลังแบบกัปตันอเมริกาครับผม
ครับผม
ใช่เพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากแล้วก็เขามีพละกำลังที่เยอะช่วยเหลือคนอื่นได้ง่ายครับผมก็จะได้ช่วยเหลือทุกคนได้
มีโล่ด้วย
มีโล่ด้วยป้องกัน
ให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกง onlybooseries ด้วยนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP 10 แล้วเนาะกำลังจะ 11 แล้วก็ 12 แล้วแล้วก็มี Final EP ด้วยครับผมเป็น fan meet สามารถซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับวันที่ 23 นี้นะครับผมมาพบกับพวกเรากันเยอะๆนะครับผมเราเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะแซนค่ะ
สวัสดีค่ะชิชาค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานใน
โอ้ยดีใจมากๆเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราก็มาในฐานะของ b f r i e n d เนาะเป็นการมาร่วมงานครั้งแรกที่แบบงานแบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็สนุกมากๆในทุกการประกาศรางวัลแล้วก็ทุกโชว์ของวันนี้นะคะรวมถึงตั้งแต่เดินพรมม่วงแล้วก็คือแบบแฟนคลับของพี่ๆทุกศิลปินนะคะมาให้การต้อนรับแล้วก็มารอกันตั้งแต่เช้าก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ก่อนมาเดินพรมม่วงเตรียม ตัวยังไงบ้างชุดเชิ้ตอะไรอย่างนี้
อ๋อวันนี้ก็มาสไตล์เท่ๆกันเลย่
หล่อเท
เป็นการปรับลุคของน้องยิชาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบบว่าปกติแล้วจะเป็นสาวหวานมาตลอด แต่ว่าวันนี้เราอยากฉีกค่ะเผื่อแบบแฟนคลับจะตกใจ
เออ ใช่ใช่ ใช่ก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
เลิศจริงๆแล้วถ้าแบบเรามีพลังวิเศษอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากขอพรอะไรก็ได้ให้ใครก็ได้หนึ่งข้ออยาก
ค่ะ แน่นอน อ๋อ อืม เอาแซนก่อนแล้วกันนะคะก็
พี่ก่อน
ในถือว่าช่วงนี้เนาะเป็นเดือนแห่ง Pride Month นะคะก็จริงๆอยากจะขอให้ โลกของเรานะเปิดกว้างมากขึ้นขอให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเองนะคะก็ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความรักค่ะ
อืมแล้วพี่ตอบมาแบบ <laughs> โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
อ่าลอง
เป็นหนูเหรอ หนูอยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แบบว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอแค่มีความสุข ทุกอย่างมันก็จะดีเองใช่
อืม ใช่ ใช่แล้ว
อยากให้ฝากผลงาน
ได้ค่ะ ก็แซนชิชานะคะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแรกของเรานะคะ ชื่อว่า bfriend นะคะ เป็น Music Short Film นะคะ เปิดให้ดูได้ที่ Mellow Pop นะคะ วันพฤหัสบดีทุก ก็คือเวลา 6 โมงครึ่งนะคะ
เวลา 6:30 ค่ะ
แล้วก็รวมถึงข่าวสารต่างๆของ bfriend ก็
สามารถติดตามได้ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยค่ะ Search ว่า bfriendth ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำจาก bfriend ค่ะ
เกลจาก bfriend ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมเดินพรม
โหดีใจมากๆเลยค่ะว่าเป็นครั้งแรกของเกลแล้วก็พี่น้ำค่ะ
ใช่
ใช่ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยแต่พอเดินแล้วเจอแฟนๆก็ happy แฟนๆทุกคนก็น่ารักมากเลยค่ะแล้วคนก็โหเยอะมาก
ใช่
ใช
แล้วก็รู้สึกดีใจกับทุกคนที่ได้รางวัลแล้วก็ได้เสนอชื่อเข้าชิงด้วยนะคะ
่ ใช่ค่ะ
เตรียมตัวมายังไงบ้างชุดสวยมากวันนี้ใครยังไงวะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องยกเครดิตให้พี่กุ้งนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาเป็นค่นช่วยเลือกช่วยแนะนำว่าเราควร่ใส่ยังไง
พี่กุ้งใช ใช
ทำผมยังไง
อืม
ทั้งหน้าทั้งผมทั้งชุดเขาก็ช่วยหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เรามีพลังวิเศษขอพรได้หนึ่งข้ออยากขออะไรกัน
อื
ได้ค่ะอ่ะพี่น้ำก่อนเลย
ม โอเคถ้าน้ำมีพลังวิเศษหนึ่งอย่างก็อยากขอให้ทุกคนมีความสุขละกันเนาะก็ทำอะไรก็มีแต่ความสนุกสนานนะคะน้ำรู้สึกว่าการมีความสุขในชีวิตนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันในแต่ละอย่างอะไรเงี้ยที่เราได้ทำค่ะก็นั่นแหละค่ะขอพลังวิเศษให้ทุกคนมีความสุขละกันนะ
นี่ เกลก็คงขอให้ อ่า ทุกคนบนโลกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วกันค่ะแบบว่าให้ทุกคนมีความใจดีเนาะแล้วพอทุกคนเอาใจเขามาใส่ใจเราทุกอย่างมันก็จะ เข้าใจกันมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นไปได้แล้วก็แก้ปัญหาได้แบบสันติวิธีค่ะเอ๊ะทำไมเราดูจริงจังจังเลยสันติ้วิธี
อืม โอ ต้องมีแบบมงลงแล้วอย่างนี้
<laughs> ใช
ส่งมาถาม่ นางงาม
ใช่
แล้วฝากผลงาน
ค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็เนาะได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ bfriend นะคะ ซึ่งดีใจมากๆ แล้วก็ตอนนี้ปล่อยไปถึง EP 3 แล้วนะคะก็ฝากติดตาม่ในทุกๆ
ใช
EP เลยได้ที่ melopop.com นะคะ
ค่ะ
ที่ วันทุกวันพฤหัสนะคะ 6โมงครึ่งเนาะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานของพวกเราก็คือเด็กฝึกเนาะเดี๋ยวให้เกลฝาก
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อีกผลงานหนึ่งของพวกเราก็คือรายการเด็กฝึกนะคะ เป็นรายการsurvival ของ trainee นะคะ ซึ่งมาจากค่าย IDX ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งความดราม่าซึ้ง
อืม
สุข เศร้าคือเต็มครบรสแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะ
ก็จะมีเร็วๆนี้ออกมาเป็นตอนแรกนะคะ ทั้งหมดมี 12 EP ค่ะ
ใช่
ส่วนเรื่อง b f r i e n d พรุ่งนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ
อืม
ก็จะมี Behind the Scene ตอนต่อไปออกมาเหมือนกันครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย